สวัสดีค่ะ วันนี้ออมขอมาไลฟ์สั้นๆนะคะ เกี่ยวกับ L-carnitine ที่ใส่ในกาแฟ สรุปแล้วเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้จริงหรือเปล่านะคะ เรามาเข้าใจประวัติที่มาที่ไปของไอ้เจ้าตัว L-carnitine ก่อนเลย ไอ้ L-carnitine เนี่ยจะบอกเลยว่านะคะ มันทำหน้าที่ในการ transport นะคะ หรือว่าขนส่งเจ้าตัวไขมันที่เล็กที่สุดนะคะ หรือที่เราเรียกว่า fatty acid เนี่ยเข้าไปในเซลล์หรือส่วนของไมโตคอนเดรีย ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำให้เหมือนกับการที่เหมือนเราช่วย burn ไขมันไปได้โดยปริยาย คนก็เลยนะคะ นิยมนำมาใช้ในเรื่องของ weight management หรือการควบคุมน้ำหนักเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เอามาให้ดูอย่างนี้ก่อน อันนี้คือในเซลล์เราใช่ไหมคะ ในเซลล์เราเนี่ยประกอบด้วยส่วนประกอบมากมายเลย หนึ่งในนั้นคือเขาเรียกว่าไมโตคอนเดรีย ไอ้เจ้าไมโตคอนเดรียเนี่ย อย่างที่เล่าไปแล้วนะคะในไลฟ์ของ astaxanthin แล้วก็โคเอนไซม์ Q10 มันเป็นตัวที่เหมือนเป็นพลังงานให้กับเซลล์อะค่ะ แล้วไอ้เจ้าตัว L-carnitine เนี่ยมันจะช่วยขนส่งไขมันนะคะ เข้าไปในไมโตคอนเดรียเพื่อให้เขาผลิตเป็นพลังงาน พอผลิตเป็นพลังงานปุ๊บนะคะ มันก็จะทำให้เซลล์เนี่ยมีกำลังวังชาในการทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น ในทางทฤษฎีเนี่ยมันถือว่าเหมือนจะกลายเป็น weight loss management ทีเนี้ยออมอยากเล่าแบบนี้ว่าไอ้เจ้าตัว L-carnitine จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าเราไม่ใส่ในกาแฟเนี่ย มันหาได้จากที่ไหนบ้างนะคะ ความจริงแล้วคือร่างกายของเราเนี่ยสามารถผลิต L-carnitine ได้เองค่ะทุกคน เราไม่จำเป็นจะต้องหาจากภายนอก หรือว่าถ้าเราอยากจะหาจากภายนอก เราหาได้จากจำพวกเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ปลา ส่วนคนที่เป็นมังสวิรัติเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรนะ พอมันทานเนื้อสัตว์ไม่ได้เนี่ย มันทำให้เราไม่มี L-carnitine ใช่ไหม เราอาจจะทานอาหารเสริมเข้าไปก็ได้ ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้แล้วอะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วรู้ไหมว่าการที่เราทาน L-carnitine เข้าไปอะค่ะ เรานะคะจำเป็นจะต้องออกกำลังกายช่วยมันด้วย ไม่ใช่ว่าแบบฉันกิน L-carnitine แล้วหวังกาแฟจะช่วยลดน้ำหนักโดยฉันไม่ทำอะไรเลยนะคะ หลายๆคนนะเข้าใจผิดในเรื่องนี้มากๆนะคะ หนึ่งเลยคือจะบอกว่าในงานวิจัยต่างๆนะคะ เขาวิจัยแบบนี้เลยว่า คือเสียงมันแตกกันเนาะ งานวิจัยนึงเนี่ยเขาบอกว่าL-carnitine เนี่ยช่วยเป็น weight management หรือว่าการดูแลควบคุมน้ำหนักได้ดี แต่ว่ามันมีงานหลายๆงานวิจัยที่ support บอกว่าการทาน L-carnitine คู่กับการออกกำลังกาย หรือว่าการทาน L-carnitine อย่างเดียวโดยไม่ออกกำลังกาย มัน no significant หรือหมายความว่าเราคือมันไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ คือมันไม่ได้ช่วยลดเลย เอาง่ายๆเถอะเป็นภาษาง่ายๆนะคะ ถ้าถามว่ามันช่วยลดไหมในบางที ถ้าเรากินทาน L-carnitine แล้วออกกำลังกาย มันมีงานวิจัยที่บอกว่ามันช่วยลดนะประมาณ 1-2 กิโล แต่ถ้าถามว่าไอ้เจ้าส่วนเอวรอบพุงเนี่ยมันจะหายไปไหม มันไม่ได้หายไปนะคะ อ่ะแล้วทำไมบางคนหายอ่ะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ใส่ในกาแฟบางคนหายเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเรากินกาแฟแค่มื้อเช้าอย่างเดียวหรือเปล่า กินกาแฟแล้ว ไม่กินเลยเลยจนถึงเที่ยงหรือเปล่าหรือบางคนรวดไปถึงเย็นหรือเปล่ามันทำให้น้ำหนักลดหรือเปล่ามันเป็นตัวช่วยได้บางส่วนก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าเรากินกาแฟตลอดไปต่อเนื่องแล้วมันจะช่วยลดไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นแล้วเขาใส่ไปทำไมนะคะอันแรกขอวิเคราะห์แล้วกันเนาะเป็นในมุมมองของออมแล้วกันนะคะว่าหนึ่งเลยคือเป็น value added ในผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนั้น เอ้าก็ยังดีกว่าไม่ใส่อ่ะถ้าเราอยากจะเลือกกาแฟบางทีเราก็อยากจะกินกาแฟที่มัน add on อะไรบางอย่างเข้าไปเพราะฉันกินทุกวันแทนที่ฉันจะกินกาแฟอย่างเดียวฉันก็กินอะไรก็ได้บ้างที่มันมีส่วนประกอบอย่างนี้ แต่การที่บอกว่าเอ้ยทานแล้วทำให้เราผอมเพรียวทำให้เราลดน้ำหนักเนี่ยถือว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงไปนิดนึงเท่านั้นเองค่ะการที่เราจะเลือกทานนะคะกาแฟ L-carnitine หรือไม่ทานเลยหรืออะไรก็แล้วแต่ออมถือว่าเป็นวิจารณญาณของแต่ละคนแล้วกันแล้วแต่คนที่จะเลือกซื้อ แล้วยังไงต่อ แต่สิ่งที่เราควรระวังคืออะไรรู้ไหมคือการที่เรานะคะ จะต้องระวังครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลที่เป็นส่วนประกอบอย่างนั้นสมมติว่าเราซื้อกาแฟที่เป็น L-carnitine ที่ดีก็จริงนะคะแต่เช็คด้วยว่าครีมเทียมเนี่ยมันทำให้เราอ้วนหรือเปล่าตัวหนึ่งอ้วนตัวหนึ่งช่วยเราอีก2ตัวไม่ช่วยเราน้ำตาลเนี่ยเยอะไหมอย่างเงี้ยอะถ้าเกิดเขาให้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลโอเคครีมเทียมอะทำให้เราน้ำหนักเกินหรือเปล่าอันนี้ต้องเช็คด้วยนะคะ และนี่แหละค่ะคือทั้งหมดทั้งมวลของ L-carnitine นะคะทานแล้วช่วยลดน้ำหนักได้จริงไหมนะคะวันนี้ออมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ